ค่ะ มีเพื่อนๆถามมานะคะว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราทำเอกสารนะคะ ตามระบบ ISO แล้วเราไม่ปริ้นออกมาเลย ไม่ปริ้นเป็น paper เลย เป็นไฟล์อยู่ใน electronic file อย่างเดียวเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ ดิบจะบอกว่าในระยะหลังๆนะคะดิบเห็นหลาย ๆ องค์กรเนี่ยมีการจัดทำเอกสารในรูปแบบของ electronic file ค่ะ โดยที่การทำ procedure หรือว่าเออเอกสารอื่น ๆ ทั้งหมดนะคะ ไม่มีการปริ้นออกมาเลยนะคะ ก็เป็นแบบทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบฟอร์มต่างๆ ก็จะถูกคีย์ใน electronic file ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องกังวลก็คือในเรื่องของไฟล์ที่เป็นต้นฉบับที่ทุกคนเข้าไปดูนะคะ เราสามารถทำการแก้ไขได้หรือไม่นะคะ ถ้าไฟล์ที่เราใส่ไปมันเป็นเอ่อ Word เป็น Excel และทุกคนสามารถแก้ไขได้นะคะ มันก็จะผิดข้อคือเสี่ยงต่อการผิดข้อ เจ็ดจุดห้าจุดสามจุดหนึ่ง นะคะ เรื่องของการปกป้องเออข้อมูลที่ไม่เพียงพอนะคะ ดังนั้นถ้าเราแบบใส่เป็นเอ่อ electronic file เป็น พี ดี เอฟ มีลายน้ำนะคะ และป้องกันการปริ้นนะคะ และอันที่สองนะคะ ซึ่งเอ่อจะต้องแบบตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยก็คือทุกคนเนี่ยมีคอมพิวเตอร์มีแท็บเล็ตมีความสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ รับทราบว่ามี procedure ตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าถึงข้อมูลตัวนี้ได้นะคะ ถ้าตอบโจทย์ สอง ตัวนี้นะคะ ล็อกไฟล์แล้วก็เรื่องของการเข้าถึงข้อมูลได้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะ control เอกสารแบบไม่มี paper เลยได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ